ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเคาะค่าตัวแล้วแมนยูประกาศขายเจดอน ซานโช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซานโชดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกแมนเต็ดปล่อยให้ย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากเขามีปัญหาผิดใจกับเอริค เทน ฮากกุนซือดัตโดยเจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มกับอดีตต้นสังกัดได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนโดยการพาเสือเหลืองเข้าชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกก่อนพ่ายต่อเรอัลมาดริดยอดทีมจากลาลิก้าหลังหมดสัญญายืมตัวกับทีมดังแห่งบุนเดสลีกาสื่อลูกหนังระบุว่าซานโชพร้อมกลับมาเล่นให้กับผีแดงโดยมีข้อแม้ว่าเทนฮากจะต้องโดนไล่ออกเนื่องจากเขาไม่ต้องการร่วมงานกับกุนซือสกินเฮดอีกต่อไป อย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อ เก้า มิถุนายน บี บี ซี เผยว่าผีแดงตัดสินใจปักป้ายขายซานโชอย่างแน่นอนแล้วโดยต้องการรับทรัพย์เป็นจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อประคับประคองรายจ่ายไม่ให้ละเมิดกฎ Financial Fair Play แม้จะหมดเงินสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ดึงเข้ามาร่วมทีมเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยนักเตะเหลือสัญญากับโรงละครแห่งความฝัน สอง ปี ต่อกรณีของซานโชเชื่อว่าดอร์ทมุนด์สนใจยืมเขาอีกหนในซีซั่นหน้าขณะที่ยูเวนตุสทีมดังของเซเรียอากระหายได้ตัวอดีตมิดฟิลด์ทีมแมนซิตี้ไปเสริมทัพเช่นกันด้านฟาบิโซโรมาโนนักข่าวชื่อดังโพสต์ลง X ในทำนองเดียวกันว่า แมนยูไนเต็ดยังตัดสินใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมว่าต้องการขายเจดอน ซานโชในซัมเมอร์นี้ไม่ว่าผู้จัดการทีมของสโมสรจะเป็นใครบอร์ดแมนยูไนเต็ดต้องการค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อปล่อยให้ซานโชย้ายโดยมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้ความสนใจเช่นเดียวกับสโมสรอื่นๆ อัปเดตสถานการณ์เทนฮากหลังเจ้าของร่วมแมนยูบินคุยโค้ชใหม่เรียบร้อยหลังข่าวคราวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีเงียบหายไปบ้างเล็กน้อยล่าสุดเอริค เทนฮากอาจต้องมีร้อนมีหนาวขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนักข่าวชื่อดังจากบิลอย่างคริสเตียนฟอกรายงานว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าของร่วมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเซอร์จิม แรตคลิฟได้บินลัดฟ้าไปคุยกับโทมัสทูเคิลเป็นที่เรียบร้อยซึ่งอดีตกุนซือทีมเชลซีและไบเยิร์นมิวนิกก็ได้ทำการเสนอแนวทางการทำทีมให้เซอร์จิมได้รับรู้รวมถึงให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำฟอร์มของเจดอน ซานโชและเมสันเมาท์กลับมาอีกด้วยดูแล้วไม่น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนายใหญ่คนปัจจุบันของปีศาจแดงอย่างแน่นอน มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นที่โมร็อกโกเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างโทมัสทูเคิลและเจ้าของร่วมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเซอร์จิม แรตคลิฟทูเคิลได้เปิดเผยแผนการทำทีมหากเขาได้รับตำแหน่งเฮดโค้ชของแมนยูในกรณีที่เอริค เทนฮากถูกไล่ออกทูเคิลได้อธิบายต่อเจ้าของร่วมของแมนยูว่าเขาจะทำอย่างไรให้ปัญหาต่างๆของสโมสรคลี่คลายลงรวมถึงการเรียกฟอร์มของเจดอน ซานโชและเมสันเมาท์กลับมาอีกครั้งทูเคิลได้ยกตัวอย่างนักเตะอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเขาเคยทำสำเร็จมาแล้วในอดีตในการเค้นฟอร์มนักเตะที่มีศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ ในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้เอริค เทน ฮากจะพาทีมปีศาจแดงคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ในตอนท้ายสุด แต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกกลับย่ำแย่ที่สุดในรอบ สามสิบสี่ ปี ด้วยการจบในตารางอันดับ แปด แถมมีลูกได้เสียเป็นตัวเลขติดลบ จึงทำให้แฟนบอลผีแดงและบอร์ดบริหารไม่ประทับใจตัวกุนซือดัชรายนี้สักเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันโทมัสทูเคิลก็เพิ่งแยกทางกับไบเยิร์นมิวนิกได้ไม่นาน หลังเจ้าตัวทำผลงานได้ไม่เข้าเป้า โดยการพาทีมเสือใต้ชวดแชมป์ลีกเหมือนกันอย่างไรก็ตามทูเคิลอาจมีภาษีในฐานะผู้จัดการทีมที่ดีกว่า เพราะตัวเขาเคยพาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว ถอนตัวแล้วหนึ่ง โทมัสทูเคิลบอกปัดคุมแมนยูพร้อมให้เหตุผลไม่รับงาน ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวตัวท็อปอัปเดตความคืบหน้ากุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดออกมาอีกรอบโดยยืนยันว่าโทมัสทูเคิลอดีตโค้ชทีมไบเยิร์นมิวนิกถอนตัวออกไปแล้ว เนื่องจากตัดสินใจขอพักผ่อนโดยไม่รับงานกับสโมสรไหนในซัมเมอร์นี้ แมนยูไนเต็ดอยู่ในระหว่างพิจารณาถึงอนาคตของเอริค เทน ฮาก โดยเดอะไทม์รายงานเมื่อ เก้า มิถุนายนว่าทีมดังของสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งเป้าที่จะได้ข้อสรุปภายในสุดสัปดาห์หน้า ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวเผยว่าเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของร่วมผีแดงได้พบกับทูเคิลแล้วที่โมนาโกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยมหาเศรษฐีชาวเมืองผู้ดีหวังว่าอดีตนายใหญ่เชลซีจะรีดฟอร์มเก่งของเมสันเมาท์ออกมาได้เหมือนสมัยที่เขาคุมทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอน อย่างไรก็ดีล่าสุดโรมาโนโพสต์ลงเอ็กว่าแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องมองข้ามทูเคิลโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เนื่องจากอดีตนายใหญ่เสือใต้ตัดสินใจว่าจะไม่รับงานกับทีมไหนในซัมเมอร์นี้ Exclusive โทมัสทูเคิลไม่มีแผนรับงานกับแมนยูไนเต็ดเขาต้องการเบรกโดยไม่คุมทีมไหนในซัมเมอร์นี้ ทูเคิลตัดสินใจไม่เจรจากับยูไนเต็ดต่ออีกหลังได้พูดคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมายูไนเต็ดจะตัดสินใจถึงอนาคตของเอริค เทน ฮากในเร็วๆนี้ เสียงข้างมากเปิดผลโหวตแฟนแมนยูไล่หรือรั้งเอริค เทน ฮาก เดลี่เอ็กเพรสสื่อดังเมืองผู้ดีจะทำผลสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดที่มีต่ออนาคตของเอริค เทน ฮากออกมาแล้วและได้ผลชนิดที่เสียงข้างมากต้องการให้นายใหญ่สกินเฮดได้ทำงานต่อในซีซั่นหน้าเทน ฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์อยู่ในช่วงพักผ่อนหลังจบซีซั่นโดยเขารอรับฟังการพิจารณาอนาคตจากกลุ่มอินีออสหลังคุมทีมคว้าอันดับแปดของพรีเมียร์ลีกก่อนได้แชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยการสยบแมนซิตี้คู่ปรับเก่าได้สำเร็จเป็นที่เชื่อกันว่าแมนเต็ดจะแถลงถึงอนาคตของเทนฮากออกมาก่อนพ้นสุดสัปดาห์หน้าขณะที่เอ็กเพรสจัดสำรวจมุมมองของกองเชียร์เรดอาร์มี่ว่าต้องการให้ทีมรักปลดกุนซือดัตที่คุมทีมแพ้เกมลีก สิบสี่ จาก สามสิบแปด นัดออกไปเพื่อมองหาคนใหม่มารับช่วงแทนหรือว่าต้องการให้เขานั่งเก้าอี้ต่อตามที่มีสัญญาเหลืออยู่อีกปีในซีซั่นหน้าหลังจากเขาพาทีมคว้าสองแชมป์ในสองซีซั่นจากการเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยสามครั้งหลังผลสำรวจปรากฏออกมาเอ็กเพรสระบุว่าแฟนบอลแมนเต็ดจำนวน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้เทนฮากได้คุมทีมต่อขณะที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้เขาโดนปลดออกจากตำแหน่ง โรมาโน่คอนเฟิร์มแมนยูเชลซีอาร์เซนอลเปิดฉากทาบหัวหอกไลป์ซิกร่วมทัพ ฟาบิโซโรมาโน่นักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและอาร์เซนอลสามสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกทำการยื่นข้อเสนอให้กับเบนจามินเซสโกกองหน้าอาร์บีไลป์ซิกพิจารณาเรียบร้อยแล้วโรมาโน่กล่าวว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเบนจามินเซสโกคือการตัดสินใจเป็นอันดับแรกว่าจะยอมรับข้อเสนอของอาร์บีไลป์ซิกในการต่อสัญญาและเงินเดือนที่มากขึ้นหรือไม่เขาต้องบอกไลป์ซิกถึงความรู้สึกของเขาก่อนศึกยูโรว่าจะอยู่ต่อหรือย้ายออกไปเพื่อหาประสบการณ์ใหม่เชลซีแมนเต็ดและอาร์เซนอลได้นำเสนอโปรเจกต์ของพวกเขาไปแล้วและทั้งสามสโมสรกำลังรอฟังความคิดเห็นจากเบนจามินเซสโกพวกเขาต่างมีโปรเจกต์ที่แตกต่างกันความคิดที่แตกต่างกันวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันและแผนการที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดรวมถึงข้อเสนอประเภทต่างๆในแง่ของเงินเดือน ผมรับประกันได้เลยว่าณวันนี้เบนจามินเซสโกยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนแต่เขามีการติดต่อกับสโมสรต่างๆอยู่บ้างเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการต่างๆและเขาจะตัดสินใจในวันสำคัญข้างหน้าสำหรับเซสโกยังมีสัญญากับไลป์ซิกถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าตัวราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ เนื้อหอมผีและปืนตามติดเซิร์กซีซัมเมอร์นี้รายงานจากสกายสปอร์ตอิตาลีเปิดเผยว่าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเฝ้าติดตามสถานการณ์โยชัวเซิร์กซีหัวหอกตัวเก่งของโบโลญญาที่กำลังมีข่าวกับเอซีมิลานเป็นที่เข้าใจว่าทั้งสองสโมสรจับตาดูพัฒนาการอย่างใกล้ชิดสำหรับหัวหอกที่ทางอาร์เซนอลและยูไนเต็ดกำลังมองหาแนวรุกตัวใหม่เข้ามาอุดรอยรั่วของพวกเขาจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสกายสปอร์ตยังรายงานด้วยว่ามิลานพยายามเต็มที่เพื่อทำสัญญากับหัวหอกวัย ยี่สิบสาม ปีผู้นี้อยู่ โดยหลังจากบินมาลอนดอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการพูดคุยกันแล้ว แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปและการเจรจายังคงดำเนินอยู่ สำหรับค่าตัวของเซิร์กซีมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งเหลือเวลาอีก สอง ปีเพื่อเรียกใช้เงื่อนไขนี้ อาร์เซนอลหวังดึงนักเตะมาพัฒนาฝีเท้าต่อหลังเบนเข็มเป้าหมายมาจากอเล็กซานเดอร์อีซักของนิวคาสเซิลและไอแวนโทนีของเบรนท์ฟอร์ดยูเวนตุสเป็นอีกทีมที่สนใจเซิร์กซีเช่นกัน แต่เหมือนกำลังให้ความสำคัญกับเป้าหมายอื่นก่อน และพวกเขาจำเป็นต้องปล่อยศูนย์หน้าที่มีออกจากทีมก่อนถึงจะซื้อใหม่ได้ ผีล็อกเป้าเอเซ่แต่ต้องแย่งกับอีกทีมใหญ่แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าต้องการเซ็นสัญญาคว้าตัวเอเบเรซี่เอเซ่ในซัมเมอร์นี้ แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับอีกทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่ตามจีบสตาร์คริสตัลพาเลซอยู่ด้วยเช่นกันเดลิเมลเปิดเผยว่าเอเซ่มีค่าฉีกสัญญาราว หกสิบ ล้านปอนด์ บวกกับส่วนเสริมที่อาจเพิ่มอีก แปด ล้านปอนด์ ตัวรุกรายนี้ติดทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมัน และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์สำคัญครั้งแรกของเขาเอเซ่ได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก โดยมียูไนเต็ดและสเปอร์เป็นผู้นำในการแย่งชิงอดีตดาวเตะควีนส์ปาร์ค ล่าสุดเดอะซันรายงานว่าผีแดงยุคใหม่ของเซอร์จิมแรตคลิฟต้องการให้เขาเป็นการเซ็นสัญญาสำคัญในซัมเมอร์นี้ เอเซ่ทำไป สิบเอ็ด ประตูและ สี่ แอสซิสต์ในฤดูกาลที่จบไป แม้อาการบาดเจ็บจะทำให้เขาได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง ยี่สิบเจ็ด เกมกับทีมลอนดอนใต้ ทั้งเอเซ่และไมเคิลโอลิเซ่ต่างก็เป็นที่จับตามองตลอดทั้งฤดูกาล และพาเลสก็กระตือรือร้นที่จะรั้งทั้งสองเอาไว้ในซัมเมอร์นี้ ยูไนเต็ดน่าจะต้องขายก่อนเพื่อที่จะเสนอเงินตามป้ายราคาของเอเซ่ ขณะที่ไก่เดือยทองก็อยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งในการดำเนินการโดยไม่ต้องกังวลเรื่องกฎการเงิน อย่างไรก็ตามแอนพอสเตโคกลูผู้จัดการทีมสเปอร์มีหลายด้านที่เขาต้องการเสริมความแข็งแกร่ง และอาจลังเลที่จะใช้งบก้อนโตกับสตาร์พาเลสหากเอเซ่ดันโชว์ฟอร์มได้ดีในยูโรพาเลสก็มีแนวโน้มที่จะเผชิญหน้ากับงานหนักไปอีกในการรั้งตัวรุกรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ